สวัสดีครับนะครับวันนี้นะครับพบกับนาท MG พาเที่ยวนะครับวันนี้นาทนะครับมาอยู่ที่จังหวัดชัยนาทนะครับก็คืออำเภอหันคานะครับตำบลวังไกเถื่อนนั่นเอง วันนี้มาอยู่ที่ทิดนาการ์เด้นนะครับนี่ก็คือบรรยากาศนะครับรอบๆนะครับ นี่ท้องทุ่งนาสีเขียวนะครับผมวันนี้นะครับนาทก็จะพาทุกคนนะครับมาตกปลานะครับแบบสมัยโบราณนะครับตกปลาก็คือใช้เบ็ดไม้ไผ่นั่นเองนะครับเราจะมาตกปลาหมอกันดูว่าวันนี้น่าจะตกปลาได้ไหมเดี๋ยวเราไปดูกันครับผม ครับตอนนี้นะครับให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับผมเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะครับน่าจะพาไป ตกปลากันนะครับนี่ น่าอยู่มากนะครับบรรยากาศดีนะครับ นี่ ครับผมเดี๋ยวเราไปตกปลากัน ครับตอนนี้นะครับนาก็จะมานะครับรีวิวอุปกรณ์นะครับวันนี้ที่เราจะไปตกปลากันนะครับอันนี้ก็คืออุปกรณ์นะครับเบ็ดนะฮะ เบ็ดที่ทำจากไม้ไผ่นะครับไม้ไผ่ไม้ลวกนะครับก็เรียกไม้ลวกเนาะภาษาอีสานภาษาลาวนะครับก็จะมีนะครับนี่นะฮะ เป็น ตะขอนะครับ เรียกว่าอะไรนะเป็นเบ็ดเนาะ <laughs> เรียกเบ็ดนี่แหละครับผมนี่ครับตัวเล็กนะเพราะว่าเราจะไปตกปลาหมอกันนะครับจะเป็นตัวเล็กนะครับ ก็จะใช้แบบนี้แล้วก็จะมีนะครับวันนี้เราได้มา2คันเลยยืมยาพินมานะครับนี่คันนึงนะครับ นี่ นะครับได้2คันเลยนะครับ แล้วก็จะมีก็เรียกทุ่นไอ้ตัวนี้ก็เรียกทุ่นนะครับทุ่นก็คือเวลาที่ปลาตอดแล้วปลากินเนาะไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะเด้งเด้งไปเด้งมาก็คือแสดงว่าปลาเริ่มเราจะกินแล้วนะครับ นะฮะ ก็เรียกทุ่นนะครับตัวนี้ โอเคแล้วก็ เหยื่อนะครับเหยื่อนะครับอันนี้ไปขออามาขออาควรมานะครับเหยื่อหมักนะครับ นี่ เหยื่อหมักก็จะเป็นนะครับขนมปัง นะครับขนมปังสูตรของเขานี่แหละ นะครับเดี๋ยวเราไป ลุยกันเลยนะครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงหมายแล้วนะฮะที่เราจะต้องการที่จะตกปลานะครับ อุปกรณ์ก็นี่เลยเหยื่อหมักเบ็ดแล้วก็เก้าอี้นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรานั่งเก้าอี้ก่อนนะครับ นี่คือเหยื่อหมักนะครับโอ้จะแข็งมากเลย โอเคนี่ได้ ขายเบ็ดออกมานะครับ นี่ ข้างในก็มีเนื้อกุ้งเนื้อปลานะครับเต็มไปหมดเลย ลองดูนะครับ ปึ๊บ โอเค ต่อแล้วนะครับต่อแล้ว ต่อแล้วนะครับปึ๊บ เหยื่อหมดไปแล้วครับผม <laughs> เอาไหม เหยื่อหมดไปแล้วปลาตอดแล้วเมื่อกี้นี้ การใส่เหยื่อเนาะก็เอาหุ้มนะครับหุ้มไว้นะแบบนี้นะครับ โอ้ติดแล้วได้แล้วว้ายล่วงแล้ว <laughs> ล่วงแล้วไปไหนวะ นี่ตัวแรกครับ โอเค ตัวแรกนี่นะได้แล้วนะครับ โอ้ต้องใส่น้ำไหมอ่ะ
ตัวใหญ่
เดี๋ยวไปใส่น้ำก่อน ทำนะ นี่นะครับเราทิ้งเบ็ดลงไปนะครับผม เอาแล้วครับเอาต่อนะครับ ต่อแล้วครับต่อแล้วครับ ปั๊บดึงแล้วชึบติดแล้วครับผมนี่นะครับแต่ว่าตัวเขาจะไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับตัวเขาเล็กมาก <laughs> แต่ว่าถ้าเอาไปทอดกรอบก็คงจะอร่อยมากกันเนาะ โอเคนี่นะการดึงออกมา มันเบ็ดเล็กตัวเล็กนิดเดียวนะครับเข้าไม่เจ็บนะครับผมเข้าไปโอเคได้3ตัวแล้ว นะฮะ ไปแล้วนะครับ3ตัวนะครับตัวนี้ จะเป็นตัวที่4นะครับไป ปึ๊บ กินไปแล้วครับมาไปแล้วมาไปแล้วปึ๊บโอ้โหยังไม่กินนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตกแล้วครับตัวแล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาแล้วครับเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ <laughs> ตัวน้อยมากเลย ลงไปแล้ว
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
อยู่อย่างนี้ เขาจะลงไปในน้ำได้เราตกไปเลย ครับผม หลุดนะครับหลุดไปแล้วนะครับ โอเค โอเคนี่เดี๋ยวนาดมาถ่ายดูแค่นี้ก่อนละกันว่ามันสนุกขนาดไหนนะครับตกปลาเนาะวันนี้เราก็ได้ประมาณกี่ตัวเนี่ย ได้3ตัวเนาะ เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนละกันแดดเลิกร้อนแต่ว่า ชาวบ้านเนาะชาวบ้านเขาก็จะมาตกแบบนี้นะครับวันนึงก็ได้เยอะมากนะครับแล้วก็ไปทอดทำชูชีกินปลาหมอนะครับปลาหมอนาเลยตัวนี้นะครับเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวนาดพอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปนาดไปกล่าวไปอีกทีหนึ่งครับผม ครับตอนนี้เรามา ถ่ายให้ดูลูกคอกนะครับ นี่นะครับลูกคอกเต็มเลยนะครับตัวแม่เขาอยู่นะครับคอยดูแลลูกเขาอยู่ตรงนี้ ครับตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่สวนทิดนาการ์เด้นนะครับตอนนี้ ทิดนาก็กำลัง นะครับถากหญ้าอยู่นะครับนี่คือเครื่องมือสมัยก่อนนะครับที่เขาใช้ถากหญ้ากันนะครับ นี่ เดี๋ยวสัมภาษณ์ทิดนาหน่อยนะครับขอให้ดูเครื่องมือหน่อยนะครับ เครื่องมือที่ใช้นี่เป็นแบบไหนครับ
นี่ อ๋ออันนี้เก็บเศษอีโต้
นี่เซริโต้
เศษอีโต้นะครับ แล้วก็มาดัดตรงนี้ให้มันแปลงให้มันเป็นเหมือนลักษณะเหมือน ไม้ตีกอล์ฟเขาอะปะหัวไม้ตีกอล์ฟ
เอาใหม่ที่ก๊อป อันนี้ดัดแปลงเองเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ดัดแปลงเองครับเพราะว่ามันเหนื่อยเวลาคนแก่ถ้าก้มมันอย่างนี้มันจะปวดหลัง
ใช่ใช่ปวดหลังครับผม
นี่เราก็ยืนอย่างนี้ก็ได้นะคุยไปแล้วก็หวดไปก็ได้
อันนี้ก็คือทำคมสองคมเลยใช่ไหมครับเนี่ย
อย่าค่อยๆทำหน่อย สองคมครับมันมีคมสองฝั่งเดี๋ยว
สองฝั่งใช่ไหม นี่มีสองฝั่งนี่ให้ดูโอเค
อันนี้ฝั่ง บางทีเขาเรียกอีแวง
อ๋ออีแหวง
แต่อีแวง ทีนี้เราจะเอายาวยาวถ้ามันยาวอย่างนี้ มันก็หนัก
มันก็หนักใช่ไปอ๋อ
ถ้าเล็กๆอย่างนี้มันก็ ถาก
ครับผม
ได้เนี่ยอย่างเงี้ยนะ แล้วก็นั่งเนี่ยแล้วค่อยติเนาะ ค่อยๆถากออกกำลังกาย
ก็อ๋อออกกำลังกาย
สำหรับผู้สูงอายุก็ได้เนี่ยนะ
ครับผม ฮะ นี่นะครับเครื่องมือ
ไม่ต้องใช้จอบ
ไม่ต้องใช้จอบนะครับใช่
เดี๋ยวจะ ให้ถึงรากนี่ จะให้รากมันขึ้นเลยก็ได้นี่นะ
อ่า
แล้วก็จบ
ใช่ครับผม
เนี่ย เนี่ยไปค่อยๆไปเดี๋ยวจะถากขา
ฮะ <laughs> เดี๋ยวขา <laughs> โอเค
เนี่ยจะต้องถากขาจะช่างนะ
ฮะ ครับ
เนี่ยอย่างเงี้ย
โอเค
ทำได้
นะฮะ
ไม่ต้องไปซื้อเขา
ครับผม
เนี่ย
อันนี้เราไม่ต้องไปซื้ออีเหลียดนะครับเมื่อก่อนอีเหลียดแต่ว่าอันนี้มันสามารถถากหญ้าได้แทนได้แทนจอบด้วยนะครับนี่อยู่สวนทิดนาการ์เด้นนะครับนี่คือบรรยากาศนะครับผม
เนี่ย นะครับ
ตรงนี้หญ้าอาจจะเยอะหน่อยครับเดี๋ยวจะเข้าสู่หน้าแล้งแล้วนะครับผม
หญ้านี่ครับริม หญ้าริมคลองเขาทำให้
นี่อันนี้คือหญ้าริมคลองนะครับ
มันเห็นในน้ำดี
ครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับที่นาดนะครับ MG นะครับพาทุกคนนะครับมาเที่ยวนะครับที่จังหวัดชัยนาทนะครับแล้วก็สวนทิดนาการ์เด้นนะครับตอนนี้นาก็อยู่บรรยากาศริมคลองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครนะครับสนใจรถ MG นะครับไม่ว่าจะเป็น MG นะครับ ZS MG5 นะครับMG Extender นะครับ MG PHEV MG HS นะครับไม่ว่าจะสนใจรุ่นไหนนะครับทักมาถามนาดได้นะครับ เพราะว่าอยากได้รถที่ถูกใจคุณนะครับ ก็สามารถ ทักมาที่นาดได้นะครับ เพราะว่านาดเป็นตัวแทนนะครับ เป็นที่ปรึกษาการขายนะครับที่ MG นครสวรรค์นั่นเองนะครับ ใครสนใจรถรุ่นไหนนะครับทักมาหานาดได้เลยนะครับ ยังไงได้รถขับแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากไว้ละกันนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้นาดด้วยนะครับแล้วก็คลิปนี้ก็คงจะไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ติดตาม EP ต่อไปนะครับว่า EP หน้านะครับน่าจะพาไปเที่ยวที่ไหน